ทุกคน นี่ มีอะไรจะอวดบนเด ขนมไทย แต่ว่ามันจะเป็นขนมไทยที่แบบว่า พิเศษตรงที่ว่ามันหวานน้อยทุกคน อันนี้เมลลี่สั่งมาไกลมากเลยนะคะ จากนครปฐมคาเฟ่ค่ะ นี่ เห็นบอสีสันแบบน่ารับประทานมาก ก็จะมีถั่วแปบ มีตะโก้ นี่ตะโก้สีพาสเทล มีสังขยานะคะ นี่
Wow.
อร่อยอะ
Okay. Yeah.
รสชาติไข่คือยังเหมือนเดิมนะคะตัวเอง แต่ว่าข้าวเหนียวเขาหอมใบเตย อร่อยมาก หวานน้อยจริง ก็คือ แต่ว่าไม่เหมาะกับคนเป็นเบาหวานนะคะ แนะนำก่อน มันก็เพราะว่ามันก็ยังหวานอยู่ดี ถ้าจะไม่ให้หวานเลยก็คือต้องไม่ใส่น้ำตาลอะไรเงี้ย แต่ว่าของทางนครปฐมคาเฟ่เขาจะเป็นแบบหวานน้อย ก็คือ ปริมาณน้ำตาลเขาก็จะแบบว่า soft ลงมากว่าขนมไทยปกตินะคะ แต่ยังคงความอร่อยเช่นเคย ต้องลองแล้วทุกคน นี่ถาดนี้ก็ ประมาณ100กว่าบาท หรือเปล่า ชิ้นละ10 บาท นี่ตัวเอง ทั้งหมดนี่ชิ้นละ10 บาทนะคะ อันนี้ก็ชิ้นละ10 บาท อันนี้เท่าไหร่ไม่รีบหูแต่ว่าอันเนี้ยตะโก้น่ากินมาก อร่อยด้วยบะ นี่ ใครสนใจเดี๋ยวเมลี่จะทิ้งลิงก์ที่ร้านไว้ให้เด้อ นี่